คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการดีๆนะคะจากปิดทองหลังพระในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยนะคะปิดทองหลังพระได้ทำงานร่วมกับจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่บ้านโป่งลึกบางกลอยตำบลห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจานค่ะพี่น้องประชาชนที่นั่นเนี่ยนะคะเกือบ 100% เป็นชาวกระร่างค่ะซึ่งการประกอบอาชีพเนี่ยก็จะอาศัยฝนฟ้าจากธรรมชาติเนี่ยเป็นหลักนะคะแต่หลังจากที่ปิดทองหลังพระและภาคีเครือข่ายเนี่ยเข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือหลายๆอย่างค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการดึงน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยขึ้นมาใช้ในการเกษตรแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ในวันนี้นะคะความคืบหน้าต่างๆค่ะกำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของหัวหน้างานประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของปิดทองหลังพระที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่และอีกเสียงหนึ่งนะคะจากลูกหลานเจ้าของพื้นที่ซึ่งในวันนี้เข้ามาเป็นอาสาพัฒนาหมู่บ้านค่ะ สำหรับการดำเนินการในพื้นที่บ้านโป่งลึกบางกลอยตำบลห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีตามแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจการปิดทองหลังพระได้ร่วมงานกับจังหวัดเพชรบุรีและภาคีเครือข่ายในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวกะหร่างเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ให้พวกเขาอยู่กับป่าอย่างยั่งยืนค่ะพี่น้องประชาชนที่นั่นทำการเกษตรโดยอาศัยน้ำฝนจากธรรมชาติเป็นหลักแต่หลังจากที่หน่วยงานต่างๆได้เข้าไปร่วมดำเนินการในหลายๆด้านเช่นการพัฒนาระบบน้ำการเกษตรและการพัฒนาอาชีพนั่นก็คือความคืบหน้าและเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมาค่ะ
ในปีนี้นะครับเราก็ได้มีการพัฒนาทั้งควบคู่กันไปทั้งระบบน้ำระบบเกษตรและก็ปศุสัตว์นะครับ อย่างเช่นระบบน้ำเนี่ย ในปีนี้เราก็จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ที่จะดึงน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีขึ้นมาไว้ยังสระพันชิวเส้นทางหนึ่งก็คือ ต่อท่อมาจากห้วยสาหินนะครับเพื่อที่จะนำน้ำขึ้นมา อีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยขอย้อนอีกสักนิดนะครับว่าเราใช้ เครื่องยนต์ดีเซลเพื่อที่จะเอาน้ำขึ้นมาซึ่งมันเป็นระยะเร่งด่วนนะครับเพื่อให้ทันต่อฤดูการเพาะปลูกแต่ในปีนี้เราได้พัฒนาระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเพื่อ เป็นระยะที่ยั่งยืนนะครับส่วนในด้านการเกษตรนะครับตอนนี้ก็ถึงฤดูการเพาะปลูกนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องลงแปลงสำหรับการปลูกข้าวนะครับซึ่งก่อนที่จะหยอดเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงบำรุงดินโดยได้รับการสนับสนุนจากเกษตรอำเภอนะครับนำปุ๋ย อินทรีย์ต่างๆเนี่ย ทั้ง คำแนะนำในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินในเรื่องปุ๋ยเรื่อง เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเรื่องการหยอด ระยะห่างแต่ละหลุมอย่างเงี้ย แล้วก็หลุมหนึ่งเนี่ยจะใช้กี่เมล็ดอย่างเงี้ยแล้วก็ได้รับการแนะนำการสนับสนุนจากเกษตรอำเภอ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เกือบจะครบทุกแปลงแล้วนะครับที่มีการ ปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็เตรียมแปลงเพื่อสำหรับปลูกข้าวนะครับ
เช่นเดียวกับความคาดหวังของลูกหลานของพี่น้องชาวกะหร่าง ที่วันนี้เข้ามาเป็นอาสาพัฒนาหมู่บ้านค่ะ
ผมก็ เป็นคนในพื้นที่นี้นะครับได้อาสาได้เป็นอาสาสมัครพัฒนาหมู่บ้านนะครับได้เห็น ทางโครงการปิดทองหลังพระ ครับ เข้ามา สนับสนุนในหลายๆด้านนะครับเช่น ด้านปศุสัตว์ ด้านเกษตรและก็ด้านระบบน้ำนะครับก็ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็เริ่ม ปลูกข้าวแล้วนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ได้เตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ระหว่างเตรียมพื้นที่ก็จะมีการปรับปรุงบำรุงดินเอาปุ๋ยมาแจกนะครับด้านปศุสัตว์ก็จะ ทางปศุสัตว์เอา สัตว์มาให้ชาวบ้านเลี้ยงสิ่งที่ผมเห็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับผมมั่นใจว่า พี่น้องที่นี่ จะอยู่ดีกินดี ขึ้นแน่นอนครับ
เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นและสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวย่างที่กำลังดำเนินไป เพื่อให้ชาวบ้านอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ